แดนดินถิ่นน้องสัง มีความหลังขังก้อนเก่า
ถ้าเราจะวิ่งได้เราต้องมีสติ
อืม
ถ้าไม่มีสติเราก็ล้ม ไม่ล้มก็กลับบ้าน
อืม ช่วงฤดูหาปลามันก็ไม่มีปลาให้หาอย่างเงี้ยจำนวนปลาเราลดลง
แต่ทีนี้มันก็เริ่มหายไปเพราะ
น้ำมันแห้ง
น้ำมัน น้ำมันแห้ง
Yeah. New sounds, I make a facelift. I'm in a new town, I make the waves splish. New talent, we a crew and balance. Where I run the game until my shoe is callous. On a loose gravel, keep the flame lit. I relay the message, nobody better. I'm young and I'm careless, I want it forever, but I'm with whatever.
ฟังเดอสีขอเล่า ความเป็นมา ผากันเบิง พวกนี้นะย้ายมาจากภาคขอบ เป็นพี่น้องกับไทยกะเลิง จานแก้วเป็นผู้เลิศล้ำบันทึกคำเป็นตำนานจากหัวพันทั้งห้าทั้งหกมา ลาเมืองลาว ล่องแม่น้ำกำมา ล่องแม่น้ำกำมาก็เลย เห็นแม่น้ำใหญ่แวบเข้ามาต้นสังใหญ่อยู่ริมหนอง
อืม
ก็เลยมาเซาแห้งอยู่ในต้นสัง
อืม
นี่แหละผ้าของเฮานะมันมันคือกันกับลายของ ผ้าของลายผ้าเฮาสิคือกันหมดเพราะว่าเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันเพราะว่าปู่ย่าตายายเฮาย้ายมาจากผุน
อืม ก็คือ
ฝั่งลาว
อ่า
ผ้าซุ้มนี้นะจะมีตำนานทุกๆผืน
อืมแล้วเวลาเวลาจะคิดลายคือวาดมาก่อนหรือว่ายังไงคะคือถ้าแบบ
อันนี้เราจะเอาจากปู่ย่าตายายเพราะว่าผ้าทุกผืนนี่มันมีข้อมูลแล้วนี่สมมุติว่าเคนแมนโค้งก่อสร้างกับมันจะเป็นเสาเข็ม
อ๋อ
ตั้งเสามันใดแหละเออแล้วเรามาต่อยอด
อืม
เพราะว่าเราสามารถพลิกแพลงได้หลายอย่างกะ
อืม
สามคนทอสี่คนย้อม
ย้อมครามย้อมเปลือกไม้อืม
ปีหนึ่งมันก็เก็บข้ามได้เธอหนึ่ง
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเพราะว่าเราปลูกช่วงหน้าฝนเนาะ
อืมอืม
มันจะบ่ได้เก็บได้ตลอดได้ช่วงหน้าแล้งนี่เขาจะบ่ได้เก็บข้ามก็ได้
พืชบางชนิดมันจะชอบน้ำ
อืม
พอน้ำไม่มามันก็เลยขาดการเจริญเติบโตทำให้มันตายอะไรอย่างเงี้ยฤดูกาลที่น้ำมันจะขึ้นน่ะ
ลายอืม อืม
มันไม่ขึ้น
อืม
น้ำมันจะลดมันไม่ลด
อืมคือมันก็แปรปรวนไปหมดเลยใช่ไหมคะสภาพ
ใช่พอน้ำโขงลด น้ำสงครามก็ลดด้วย
อืม
แม่น้ำโขงเราเปลี่ยนแปลงไปมากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้เพราะว่า
อืม
คือความอุดมสมบูรณ์ต่างๆมัน มันหายไปหมดแล้วไม่มีฤดูกาลด้วยที่มันจะขึ้นลงเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้
อืมอืมอืม
ระบบนิเวศมันเปลี่ยนแปลงไป แล้วปูปลาที่เคยหาได้
อืม
มันก็ไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ชาวประมง แทบจะ ไม่มีใครอยากจะทำละ
อืม
ก็อย่างที่เราไปเห็นกัน ปลาเมื่อก่อนเคยได้ มันก็ไม่ได้แล้วมันไม่ได้ส่งผลกระทบแต่ลำน้ำโขง ลำน้ำสาขาอย่างที่แม่น้ำสงคราม
ค่ะ
ก็ส่งผลกระทบ นะครับ
เออ
เนื่องจากว่า น้ำโขงเนี่ย มันแห้งน้ำสงครามมันก็แห้งซึ่งซึ่งซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาใช่ไหมครับ
เออ
มันมันก็แห้งตามไปด้วย
เออ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีเลยเหรอคะ
<laughs> มีแต่น้อยค่ะนิดเดียวมันมันไม่สามารถที่จะเอามาผลิตได้ นี่คือคือปลาที่ทำจากแม่น้ำเนี่ยได้แค่ตัวนี้ ตัวเล็กๆแล้วก็เอามาตัดหัวแล้วก็มาขยำให้มันเอ่อเข้ากันค่ะ คือมัน อธิบายไม่ถูกคือมันน้อยลงไปเองค่ะในในส่วนที่ปลาในแม่น้ำนะคะ ค่ะมันมันมีน้อยของมันเอง ค่ะไม่เหมือนแต่ก่อน
พอมันขึ้นแล้วมันก็ลดลงเร็วขึ้นเร็วลงเร็วทำให้ตลิ่งแม่น้ำสงครามเรานี่ทรุดเพราะว่าช่วงที่น้ำขึ้นเนี่ยดินมันยังไม่ได้อมน้ำอะนะเออความอิ่มอิ่มน้ำของดินนี่ยังไม่พอพอน้ำลดลงไปปุ๊บเนี่ยตลิ่งมันก็เลยทรุดตามน้ำลงไป
ตรงนี้ก็คือเป็นป่าบุ่งป่าทามใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นป่าบุงป่าทาม
แต่ถ้าเมื่อก่อนมันจะ ชุ่มชื้นกว่านี้
ครับผม
มันจะมีเออเขาเรียกอะไรนะ มีสัตว์มีต้นไม้มีอะไร
มี
เยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ
มีครับ ต้นไม้ก็ใหญ่
ป่าบุงป่าทามเนี่ยชาวบ้านก็หาหน่อไม้ เห็ดตับเต่าหรือเห็ดพึ่งทามแถวบ้านผมเรียกเห็ดพึ่งทาม ช่วง ช่วงเห็ดออกครับ
เป็นที่ผลิตอาหาร
ผลิตอาหาร
เออมันเป็นแหล่งผลิตอาหารคืนให้ คืนให้แม่น้ำโขง
มีแต่หัวแล้วในนี้นะครับก็เห็นไหมที่เราที่เราที่เราลงไปเลาะดูเนี่ย อาชีพหนึ่งที่แทนการประมงมันจะมากขึ้นนั่นก็คือการเลี้ยงปลาในกระชัง
ในในบางส่วนเขาก็จะเลี้ยงกระชังค่ะเลี้ยงกระชังในแม่น้ำเราค่ะแล้วก็เอามาผลิตในพวกร้านอาหารอาหารประมาณนี้ค่ะ
แล้วของพี่พี่ทำอะไรคะหาปลา หา
เลี้ยงปลากระชัง
กระชังใช่ไหม
แต่ก่อนปลามันเยอะนะ
อืม
ปลาพวกปลาเนื้ออ่อนปลาอะไรเยอะ พวกปลานางปลาอะไรปลาเนื้ออ่อนอู้เยอะ
อย่างช่วงฤดูปลาที่จะขึ้นมาวางไข่เนี่ย น้ำไม่ขึ้น แต่ไปขึ้นช่วงเดือนเมษาไม่ใช่ช่วงที่ปลาจะวางไข่อย่างเงี้ยทำให้ปลามันหลงฤดู เราไปสอบถามบางทีเราลงไปช่วงที่เขากำลังจะขึ้นมาจากไปหาปลาเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยบางวันเนี่ยสามคนสี่คนเนี่ยไม่ได้ปลาสักตัวก็มีคือถ้าแม่น้ำโขงสมบูรณ์เนี่ยแม่น้ำสาขาเนี่ยไม่ว่าแม่น้ำตัวไหนอ่ะ ก็จะเอื้อสมบูรณ์ไปด้วยกัน เกือบทุกแม่น้ำ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าแม่น้ำตัวแม่น่ะสมบูรณ์ ลูกมันก็จะต้องสมบูรณ์
ใช่
ยอมรับเลยว่าเทลอ่ะเปิดโลกทำให้เราได้เจอเรื่องราวระหว่างทางมากมาย เช่นเดียวกับการมานครพนมในครั้งนี้ เราได้เห็นและเข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนในดินแดนริมฝั่งโขงมากขึ้น และยังได้ร่วมวิ่งไปกับนักวิ่งเทรลถิ่นอีสาน ที่พาเราไปรู้จักกับผืนป่าบนเขาภูพานน้อย
ปล่อยตัวปี๊ดไปเราก็อยู่ในสนามเลยคิดแต่ว่ายังไงเราจะไปถึงเส้นชัยแค่นั้นไม่ต้องคิดอะไรอีกเราเองเราก็ไม่ได้เป็นคนวิ่งเร็วไม่ได้แบบเราไม่ได้ performance ดีมากถึงขนาดแบบต้องแบบติดถ้วยทุกสนามแต่แต่แต่ในสนามเราไม่เราไม่ยอมแพ้มากกว่าแบบถึงจะแบบมีอาการเจ็บนิดหน่อยถ้าเราทนได้เราก็ไปต่อ
พี่บอยนี่ใช้คำว่าอยู่กับมันจนทำได้ดี
อย่างผมนี่เริ่มเริ่มต้นการวิ่งมาจากการเหมือนการการทำงานการการมีชีวิตประจำวันที่มันมันเครียดการมาวิ่งเทรลอ่ะการใช้ชีวิตอยู่ในสนามมันมันเหมือนเราได้อยู่กับตัวเองในระยะเวลานานๆหรือที่เราไม่ต้อง
คิดเรื่องอะไรเลย เรื่องงานก็ปล่อยไว้ไปเลยไม่ต้องมาคิดมากเลย
ไม่ต้องคิดอะไรเลยประมาณนั้นครับมันคือการพักผ่อนไม่ได้พักผ่อนร่างกายนะพักผ่อนพักผ่อนสมองมากกว่าใช่
ความน่าสนใจของหมู่บ้านแห่งนี้ คือได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งเครื่องดนตรีอีสาน เราได้เจอกับนักดนตรีรุ่นใหม่ ผ่านท่วงทำนองของเสียงแคน
เป็นมรดกจากบรรพบุรุษหรือว่าคิดขึ้นมาเอง
เป็นของบรรพบุรุษครับผมต่อยอดกันมาเรื่อยๆ เห็นพ่อทำแคนมาตั้งแต่เล็กครับอ่าคือเกิดขึ้นมาก็ได้ยินเสียงแคนเลยพ่อเป่าแคนเลย
เป่าแคน
ก็เลยชอบในเสียงนี้ครับ ยากครับผม
ยากที่สุดในบรรดาเป็นเครื่องดนตรีอีสาน
ใช่ครับผมทำยากที่สุด ตีเสียงคือต้องให้มันได้แปดตัวได้แปดเสียง
อืมอืม
อ่าทีนี้โทนทุ้มโทนแหลมก็ทั้งหมดคือมีมีสิบหกลูกครับผมอ่าก็ต้องตีเสียงสิบหกโทนเสียง
แต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นแล้วมาเริ่มหัดนี่มันยากไหมหมายถึงว่า
ยากมาก
ยากใช่ไหมเออ
ต้องฟังทำนองแล้วก็ใจรักด้วยครับ
ต้องใจรักเลย
ใจรักถ้าไม่รักไม่เป็น
<laughs>
ยากยากสุดแล้วครับแคน
เหมือนกับมันก็เป็นเหมือนวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งของของเราเวลาเราอยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่อยู่ในสนามวิ่งเราก็อีกแบบหนึ่งเวลาเราอยู่ในสนามวิ่งเราก็ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่เราอยากจะเป็นสนามนี้แบบวิ่งได้ทำความเร็วได้สนามนี้แบบต้องวิ่งไม่ได้เลยทำความเร็วไม่ได้เลยต้องแบบแต่ละสนามมันก็มีเอกลักษณ์ของสนามไม่เหมือนกันพอถ้าพูดถึงที่นี่ผาเป้าเนี่ยก็เป็นเป็นสนามที่ที่ซ้อมวิ่งประจำเพราะว่าหนึ่งมันก็ใกล้บ้านด้วยขับรถประมาณชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วก็มันก็มีมีพื้นพื้นผิวแทบจะครบทุกแบบมีทั้งวิ่งได้มีทั้งหินลอยแล้วก็มีทั้งเป็นลานหิน
เราได้อยู่กับตัวเองเราได้ยินเสียงทุกอย่างชัดหมดมันเป็นเสน่ห์ของการวิ่งเทรลเพราะว่ามันได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น
เราเหนื่อยมาเราไปเจออะไรแบบ ที่เรารู้สึกดี มันก็สุขไปอีกแบบ
ถามผมก็ การวิ่งเทรลก็เหมือนเราไปเที่ยวไม่ว่าเราจะไปซ้อมหรือเราจะไปแข่งเราก็ได้ไปในสนามไปในที่ที่เราไม่เคยไป บางที่เวลาไปแข่งเรายังไม่คิดเลยว่า วันหนึ่งเราจะต้องวิ่งมาที่นี่ วัน เมื่อก่อนเราเคยขับรถมา วันนี้เรามาวิ่งเราวิ่งมาเหมือนว่าทุกที่ที่ไปวิ่งเทรลมันก็เหมือนการเป็นท่องเที่ยวได้หมด
จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่พักครับเอาเราไปเที่ยวเราก็ต้องพัก พอพักเสร็จเราก็ต้องกินผมว่าแวดล้อมที่จัดเทรลก็จะได้พวกนี้ด้วย
มันมีตลาดที่เป็น eBay กับ Amazon ครับที่อเมริกาที่ขายดี ก็จะเป็นแคนที่ขายดีมากจะมีฝรั่งคนหนึ่ง แบบเป่าแคนแล้วมันมันเพราะมากครับก็เลยมีฝรั่งคนอื่นอยากอยากเรียนครับอยากเรียนด้วยเป่าเข้ากับพวกเสียงดนตรีสากลนะครับเขาเป่าเก่งมาก
คือเราฟังเรายังรู้เลยโอ้คนนี้แบบ
ครับเป่าเพราะมากมันเป็นโน้ตเดียวกับโน้ตสากลครับถ้าเขาเล่นดนตรีอะไรอย่างอื่นเครื่องเป่าอะไรอย่างอื่นได้เขาก็อาจจะมาประยุกต์ครับซ้อมซ้อมบ่อยๆก็น่าจะได้ เขาก็เป่าเป็นสำเนียงเป็นของเขาเลยครับเป็นเพลงแนวเพลงของเขาเลย
เสน่ห์ของเครื่องดนตรีอีสานคือ มันเป็น สิ่งดั้งเดิมนะครับผม อ่า เวลาเป่าแล้วก็ คิดถึงบรรยากาศ ครับเหมือนคีย์บอร์ดมันจะมีความแตกต่างจากเครื่องดนตรีอีสานแคนนะครับ มันเลียนแบบเสียงได้ก็จริงแต่ว่าความละเอียดของโน้ตการสะบัด เวลาเป่าขึ้นนี่คือขนลุกเลยครับ เวลาเป่า โน้ตไล่โน้ตเนี่ย บรรยากาศเนี่ยลมพัดมาเลย ครับผม
คือพอเราเล่นแล้วทำให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศที่บ้านบรรยากาศทุ่งนาลมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือคนอีสานไปทำงานอยู่ต่างต่างประเทศหรือว่าในเมืองเนี่ยก็เวลาเป่าแคนปุ๊บได้ยินเสียงแคนก็จะคิดถึงบ้านเนี่ย เป็นเอกลักษณ์ของคนอีสาน แคนส่วนมากก็จะไม่มีคนทำ ก็ต้องสืบทอดไว้เดี๋ยวมันจะสูญหายไปอย่างนี้นะครับ
อยากสอนนักเรียนการทอผ้า อยากให้เขามีพื้นฐานทุกๆคนอยู่ในโรงเรียนว่าจะเฮ็ดโครงการตัวนี้อยู่ในฝันของยายเตยอยากสอนเด็กน้อยอย่าทะลืม
ถ้าถ้าคนชอบระบบนิเวศแบบสิ่งแวดล้อมแบบพวกนี้คือธรรมชาติง่ายๆก็จะไปดูต้นไม้ตรงนั้นดูนกอันนี้เห็นแมงแมลงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ชาวบ้านเขาตื่นตัว เขารู้แล้วว่าที่น้ำเขาขึ้นเขาลงมันเป็นยังไง
มันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่เราก็พยายามตั้งรับปรับตัว เรื่องการฟื้นฟูระบบนิเวศแม่น้ำโขงเราก็พยายามทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยปลาการทำเรื่อง เกษตรอินทรีย์แบบนี้เราก็ทำ ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆถึงแม้ว่ามันจะส่งผลกระทบ เราก็พยายามอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้รู้ว่าเออนี่ประเพณีของคนริมโขงนะ ครับ
คือถ้านครพนมพูดถึงปลาส้มต้องอำเภอ
ใช่ค่ะ ต้องบ้านท่าบ่อค่ะ
บ้านท่าบ่อนะศรีสงคราม
ค่ะอำเภอศรีสงคราม
เคยหมด หมดไฟหมด passion แล้วก็เลยคุยกับคนข้างๆว่าเนี่ยรู้สึกว่า ทำยังไงดีอ่ะให้ตัวเองแบบออกไปวิ่ง ทำยังไงเหมือนมันหมดไฟเลย เขาบอกหนูประโยคนึงว่า